저를 웃게 해주시고 너무 소주시면 분위기에게 받은 사랑은 언제나 제 가슴 สวัสดีครับผมเจอกับไปด้วยกันนะกับ Tommy T นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ New York City และเทปนี้เรากำลังเดินทางไปชมคอนเสิร์ต ATEEZ World Tour นะครับ North America จะเป็นยังไงผมพร้อมละคุณพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมันมี international fan เยอะใช่ไหม เดี๋ยวผมขอพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะฮะ Hello, welcome to ไปด้วยกันนะ Let's go together. Now we in New York City and we about to go to see a concert, a Kpop ATEEZ live in New York and World Tour in North America. Are you ready? Let's go together. ไปด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมแล้วฝนตกด้วยเนี่ย ไม่รู้จะยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเป็น seat ที่แบบอยู่ outdoor กลางสนามด้วย ตอนนี้คือตกหนักมากนะครับ นี่ดูเลย
ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะกับฉัน ทำอะไรก็ทำด้วยกัน จับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉัน ไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go together.
ได้ชุดกันฝนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวกำลังเดินไปนะฮะ การเดินทางมาจากมาที่นี่เนี่ยไม่ยากเลยครับผมก็คือว่านั่งสายเจ็ดนะฮะจับรถไฟสายเจ็ดนะครับผมนั่งมาที่ Met William Point นะครับผมแล้วก็จะมาถึงที่ Citi Field เลย อันนี้น่าจะอยู่ในย่านควีนนะครับ เป็นแบบแนวแนว Asian เยอะหน่อยที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ ผมก็ว่าน่าจะตรงกับตลาดของ ATEEZ เหมือนกันนะ ที่แบบว่าจะมีชาว Asian อยู่เยอะนะครับ แล้วโดยเฉพาะมีในส่วนของเม็กซิกันด้วยนะฮะ เพราะว่าตลาดเม็กซิโกเนี่ยผมไม่น่าเชื่อว่าผมมีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแล้วเขาก็ชอบเอ่อ Kpop เลยแบบนี้เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงจุดมากก็เดี๋ยวเราลองเดินตามฝูงชนไปนะครับผมนู่นไกลๆตรงนู้นเลย รู้สึกว่าฝนเริ่มซาแล้วนะครับ เพราะว่าพอได้แล้ว หวังว่าตอนที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยฝนจะหยุดนะฮะป่ะเดี๋ยวเราพยายาม ฝนตกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบเบาๆก็ไม่เบานะแบบประมาณนาทีหนึ่งนะฮะ สรุปยังไงกันแน่ก็คือตกมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราอาจจะต้องรอไปจนถึงประมาณสามทุ่มนะฮะคอนเสิร์ตเนี่ยเริ่มทุ่มหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าตามพยากรณ์แล้วเนี่ยฝนจะตกไปจนถึงสามทุ่มก็อาจจะต้องรอให้ฝนหยุดนะฮะตอนประมาณสามทุ่มผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นครับผม ตอนนี้ก็ ร้องเพลงรอกันไปก่อนเออ นี่แหละฝนกำลังตกนะมาอีกรอบหนึ่งรอบสาม แต่ว่าห่างกันไม่นานนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าพยากรณ์เนี่ยจะตกประมาณสองชั่วโมงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มนะครับกำหนดการของการเข้างานเนี่ยก็คือทุ่มหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวระหว่างรอนะฮะเรามาซื้อเครื่องดื่มอ่ะไปไหนแล้วเนี่ย ระหว่างรอเรามาซื้อเครื่องดื่ม จิบรอก่อนดีกว่านะครับผม แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยว่าคอนเสิร์ตที่อเมริกาเนี่ยปกติแล้วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะถึงสองชั่วโมงหรือบางทีอาจจะสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมก่อนที่จะ เป็นการเริ่มต้นเล่นคอนเสิร์ตของศิลปินตัวจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฝนตกแล้วเราต้องอาจจะต้องรอให้คอนเสิร์ตเล่นตอนสามทุ่มก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกมากนะครับเพราะว่าเป็นปกติที่เราจะต้องรอคอนเสิร์ตอยู่แล้วนะครับผม May I have the Metro? ยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยว่า ATEEZ คือใครอะไรยังไงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้จักน้องเขาเนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็มันเป็นไวรัลไปทั่วในโลกอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมในโซเชียลนะครับ แล้วก็บังเอิญบังเอิญฟังมาเรื่อยๆนะครับผมจนผลงานล่าสุดเนี่ยก็จะออกแนวคาวบอยคาวบอยหน่อยใช่ไหมกับเพลงที่มีชื่อ อยู่ดีก็มี World Tour ขึ้นมานะฮะเราก็เลยแบบเฮ้ยต้องมาดูน้องๆหน่อยแล้วนะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงจะยังไงบ้างนะครับติดตามในสกู๊ปแล้วกันเนาะ
ATEEZ เป็นบอยกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีใต้วงแรกของค่าย เค คิว Entertainment เลยครับ ชื่อเต็มนะฮะก็คือ A Teenager Z สื่อความหมายว่า A group of teenager who is willing to do everything from A to Z มีการเดบิวต์เปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นไวรัลไปทั่วโลกนะฮะ จนมีชื่อแฟนคลับเป็นของตัวเองที่เรียกตัวเองว่า ATINY ฮะ เป็นการผสมคำระหว่าง ATEEZ และก็ Destiny สื่อถึงความหมายที่แฟนคลับและวง ATEEZ เนี่ยก็จะมีโชคชะตาที่อยู่เคียงข้างกันตลอดไป โดย ATEEZ นะครับก็จะมีสมาชิกอยู่รวมกันถึง แปด คนประกอบไปด้วย พักชองฮวา พี่ใหญ่ร้องนำ และจองยุนโฮ ก็เป็น vocal เช่นกันครับ คังยอซังร้องเสริมและชเวซาน vocal และถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของวงนะครับซานเนี่ยเขา popular มากๆเลยครับ ชงมิงกิแรปเปอร์และจองวูยองร้องและเต้นนำ คิมฮงจุง leader และ main rapper ชเวจงโฮ main vocal น้องเล็กของวง จากที่ ATEEZ เป็นกระแสดังไปทั่วโลกนะฮะ ก็ทำให้เกิด World Tour ขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือ New York City ที่เรามาชมนี่แหละครับ
นี่พามาดูบรรยากาศด้านบนนะที่นั่งด้านบนนะครับผมก็เห็นอยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไกลมากนะครับ ก็เลยไม่กล้าซื้อบัตรแถวบนนะครับผมจริงๆอยากนั่งแถวบนกลางๆ เพราะว่ามันจะได้แบบตั้งกล้องได้อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเรากลัวมันไกลไปอะไรเงี้ยวันนี้ที่เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งบริเวณตรงกลางนะครับ หน้าเวทีเลย แถวกลางกลางแล้วกลางอีกนะฮะเหมือนเป็นจุดจุดตรงกลางแต่เราก็จะได้เห็นกันนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนบนเวทีเนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเลยนะครับผมก็ประมาณสองทุ่มยี่สิบแล้วตอนนี้ แต่ว่าเรารอน้องๆได้ครับ เข้าใจเลยนะ ทั้งคนเล่นทั้งคนชมเลยนะฮะจะได้มีความสุขด้วยกันทั้งหมดเนาะมันยังมีข้างบนกว่านี้อีกนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เขาคิดอะไรกัน เขาประกาศว่าให้เริ่มนั่งได้แล้วนะครับ คือเปิดให้นั่งที่นั่งได้แล้วนะ คนก็แบบกรี๊ดแล้วก็กรูกันไปนะ แต่ว่าฝนมันยังตกอยู่เลย ผมว่าถ้าอย่างอย่างของเราที่อยู่บนฟลอร์เนี่ยจะต้องรอนะครับผม แต่ตอนนี้จริงๆฝนยังตกอยู่เลย ตอนนี้นะครับคนก็ทยอยเข้ากันไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่นะ ทุกคนก็กางร่มแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนกันเยอะมากเลย คุณผู้ชมเหมือนเขาประกาศว่าเดี๋ยวจะโชว์จะเริ่มตอน เก้าโมงยี่สิบ นะครับผม ตอนนี้ก็คือเริ่มมึนๆแล้ว <laughs> กินไปเยอะแล้วเหมือนกัน แก้วแบบใหญ่มากนี่แก้วสองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราอาจจะพยายามลงไปนะฮะ แต่ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่ อาจจะต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วลงไปข้างล่าง ที่นั่งของเราอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเวทีนะครับผม ไปเดี๋ยวหาทางไปก่อน ชัดมาก ไป เราจะเห็นธีมคาวบอยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราไม่หลุดธีมนะ เราก็ได้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้เวอร์เกินธีม ไปอีกห้านาทีก็คือตามกำหนดการนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงที่นั่งของเรานะฮะว้าว เออ อยู่ตรงนี้มันวิวเห็นรอบเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เสื้อกันฝนมาแล้วนะฮะ ฝนยังปรอยๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับ อีกห้านาทีจะถึงกำหนดการที่เขาประกาศนะฮะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเลื่อนนะถึงที่นั่งของเราแล้วนะครับผม ถือว่าโอเคมาก เห็น เห็นแบบชัดเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าดี ดีแล้วที่ได้ที่นั่งตรงนี้นะ น้องก็จะอยู่แค่นี้เองนะครับ ดีใจมาก เย้
We all carry the light. Ignite your light, let it blaze, shine through.
Welcome to the show ATEEZ Live in New York.
저기 빛을 따라가 정말 끝에 찾아가.
Where are they? Where are they? Where are Oh.
About to get bouncy.
เหมือนตอนนี้พักนะครับผมก็คือ <laughs> ไม่ได้พักครึ่งด้วยเพราะดูจาก setlist ก็คือว่าดูจากรายชื่อเพลงที่เล่นคอนเสิร์ตคราวที่แล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณไม่ถึง เจ็ด เพลงนะ ห้าหก เพลงประมาณนี้ครับผม ก็เพลงฮิตต่างๆที่ที่เราได้ยินเนี่ยเล่นไปหมดแล้วนะฮะ มี Work มี Bouncy มีเพลงเปิดตัวใช่ไหม ก็ <laughs> ดีมากนะครับผม ไม่รู้ว่าในในกล้องอ่ะมันเห็นมันเห็นใกล้เปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าสายตาจริงอ่ะก็คือเขาอยู่ตรงนี้เองอ่ะเขาใกล้มากนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยจับได้มากแค่ไหนพยายามสุดแล้วนะฮะสู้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 
이게 무슨게?
We did it, ATEEZ! Thank you so much for waiting.
Thank you so much!
Goodbye to our ATEEZ one by one.
Thank you for coming and I love you.
Thank you for the beautiful moments. I hope you are taking home happy memories from today too. Yeah, see you again, New York. Thank you for coming today. Thank you.
New York! You know, we are the GOAT. You know, we also GOAT. A lot of fans, a lot of ATEEZ, thank you for coming here. I have a one thing. I will be back, you know? Thank you, I love you.
Thank you for waiting. I will never forget today. And I love you three thousand. See you soon. I'm so happy to share this moment with ATEEZ on such a big stage. Thank you for being like a friend to me. Thank you for being my treasure.
Thank you so much. See you next time!
오늘은 조금 솔직한 얘기를 조금 해볼까 하는데요. 우리의 시간이 영원하다고 생각을 하고는 했어요. 보다 멀리 기억될 순간들을 믿어왔었습니다. 하지만 삶이란 영원하지 않다는 걸 몇 번의 작별을 통해 알게 되었어요. 아, 이 말을 하는 이유는 우리에겐 아직 시간이 있고 그렇게 삶이 너무나도 소중하다는 거예요. 그러니 서로를 미워하지 말고 질투하는 삶을 살지 말고 서로를 아껴주고 사랑해봐요. 슬픔을 흘려보내겠다고, 울어야 할 때 울겠다고, 나 자신을 아껴주겠다고. 여러분 모두가 누군가의 별이 되길 간절히 진심으로 소망할게요. 할 수 있어요.
I truly believe in you.
여러분은 이미 저의 별입니다.
And you guys are my star.
지금은 저를 웃게 해주신 너무 수 없으세요. 그에게 받은 사랑은 언제나 제 가슴속에 남아 영원히 저를 지켜줄 거예요. 오늘 이 자리에 저희 부모님이 오셨는데요. 여러분의 따뜻한 위로의 박수 부탁드릴게요.
Can we give them a warm round of applause?
입니다.
This is my home.
감사합니다.
Thank you.
จบเรียบร้อย สนุกมากนะฮะ ก็อยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตนะฮะ ของ ATEEZ ครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผม ยังไงฝากไปด้วยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะ หลังจากที่คลิปนี้on air ไปนะครับผม แต่ยังไงน้องเขาบอกว่าน้องเขาจะกลับมาใช่ไหม we we will be back we will come back นะฮะ ก็ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผม ติดตามน้องไว้แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้าน้องกลับมาที่ New York หรือว่าที่อเมริกาอีกเนี่ย รีบกด <laughs> ไม่ไหวแล้ว รีบกดจองบัตรนะฮะแล้วก็มาชมน้องได้เลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากวันนี้เดี๋ยวน้องจะไป ดี ซี นะครับ แต่ว่าตอนที่คลิป on air เนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วเนาะยังไงวันนี้สนุกมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้นะฮะหรือว่าอยากจะให้ลงคลิปวิดีโอไหนผมไม่แน่ใจว่าเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรยังไงนะครับผมจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามให้ลงให้ได้มากที่สุดนะครับผม ตอนนี้เขาอยากให้ไปแล้วโอเคเขาอยากให้ไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ
อ่ะ ก่อนจะจากกันไปจริงๆนะครับผม ในเมื่อเรามาดูคอนเสิร์ตเกาหลีแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็อยากจะทานอาหารเกาหลีมั่งแล้วล่ะ ผมขอแนะนำนี่เลยฮะ ร้านเกาหลีน้องใหม่โซแบบอยู่ใจกลาง New York ใกล้ๆกับโคเรียนทาวน์นี่แหละครับผม
Hey guys, welcome to Seoulbop.
ที่นี่นะฮะเขานิยามตัวเองว่าเป็น Modern Korean with the New York Twist อาหารสวย รสชาติอร่อยนะฮะผมชอบนี่มากเลย เกาบิจิม เนื้อนุ่มลิ้น เสิร์ฟพร้อมกับ parsnip ละมุนลิ้นสุดๆเลยครับผม ส่วนเครื่องดื่มที่นี่นะครับ นอกจากสวยแล้วเนี่ย รสชาติก็ดีกลมกล่อมสุดๆนะฮะ ใครที่แบบสายสังสรรค์ สายเดท สายปาร์ตี้ สายชิลๆสวยๆหล่อๆนั่งจิบเครื่องดื่ม หรือว่าอาหารอร่อยๆแบบนี้แนะนำที่นี่เลยนะครับผม โอกาสพิเศษของคุณจะพิเศษกว่าใครที่โซแบบ twenty-seven Street and sixth Avenue ส่วนใครนะฮะอยากจะให้ผมหรือว่าทีมงานเนี่ยไปลองไปชิมไปที่ไหนนะฮะติดต่อได้ที่ที่ตรงนี้เลย ทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลย วันนี้ไปจริงๆละบ๊ายบาย คุณผู้ชมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Interlude รายการกันครับ ง่ายๆเพียงถ่ายคลิปพูดคำว่า
ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ หรือว่า
Let's go together.
Let's go together จากทุกๆที่ที่คุณอยู่ทั่วโลกนะครับ หรือว่าตอนที่คุณเนี่ยกำลังท่องเที่ยวอยู่ก็ได้ครับ ส่งให้ผมทาง Inbox Instagram นะครับ หรืออีเมล tommytnyc at gmail dot com ก็ได้ครับ มาร่วมเล่นกันขำๆนะ
นี่มีแฟนคลับแบบแจกสติกเกอร์ด้วยนะฮะ น่ารักมากเขาทำมาแจกนี่ เป็นอย่างนี้ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวกลับแล้วนะครับผม